เชื่อ คือเสกทั้งจักรวาลเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก ให้เธอได้สมดั่งใจ เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเกิดเมืองไทย สุวรรณภูมิก็ได้นะ เธอเสกสิ ปลอบทนี้ทรงพลังย้ายมิติควอนตัมทั้งโลกได้เลย อยากให้โลกเป็นเช่นไร เชื่อและเสก ให้ไปในทิศทางนั้นๆก่อนและทุกสิ่งจะสมหวังดั่งใจ จะตามมาเอง แน่นอน ช่วงแรกเหมือนถีบจักรยานก็ต้องฝึกคิดเชื่อในสิ่งที่เป็น คุณธรรมแห่งบุญทานบารมี ความดีงามแห่งศีลสมาธิปัญญา พลังงานบวกที่เป็นบวกระดับสุขปิติวิมุตติให้เกิดเป็นพลังบารมีที่เข้มข้นเพื่อการเสกนั้นให้ได้เสียก่อน แค่คิดเชื่อเฉยๆ ไม่มีพลังรองรับเสกไปก็ได้แค่มโน จางหายและไร้พลัง เหมือนเสกขอถูกหวยเบอร์นั่นแหละ ทำไมต้องมีกุศโลบายให้ไปทำบุญที่นั่นที่นี่ก่อน ให้เกิดกำลังเชื่อศรัทธาแห่งการเสกเรื่องราว หากเชื่อเสกด้วยกิเลสความโลภ มันแสดงถึงจิตขาดแคลนภายใน กฏแรงดึงดูดศีลเสมอกันก็จะทำงานทันทีนั่นคือ ข้างในขาดแคลนโหยหาอยากได้ จึงยิ่งดึงสิ่งที่ขาดแคลนเสมอจิตตนเข้ามาแทนในการเสกนั้น ยิ่งเสก จึงยิ่งจนนั่นเอง ดังนั้น เราจึงพึงเสกจากจิตที่รู้สึกมีเต็มบริบูรณ์เสียก่อน เราไม่อาจได้หรือให้สิ่งใดกับใครได้ หากเราไม่รู้สึกว่าเรามีแล้วและเต็มก่อนได้หรอก คิดเชื่อมโน ย้ำเสกจิตลง21วัน จนลงจิตใต้สำนึกได้เมื่อไหร่ จะเป็นจิตอัตโนมัติแห่งการเชื่อและเสกนั้นๆ ยา วิตามิน วัคซีน มีทั้งจริงปลอม ใครเชื่อว่าได้ยาดี วัคซีนจริง แม้มันปลอม แต่จิตเชื่อว่าดี วัคซีนยานั้นก็จะแสดงผลให้หายจากโรคโดยพลัน ฉันเชื่อสุขภาพดี เงินทองมั่งคั่ง ครอบครัวอบอุ่น ทำมาหากิน ทั้งทางโลก ทางธรรม เป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งและใจดี ให้ทุกอย่างไหลลื่น สมพรปรารถนา หรือจะเชื่อจะเสกให้แจ้งสัจธรรมอันสูงสุด ให้บรรลุธรรมในชาตินี้ณจิตปัจจุบันไปเลยก็ย่อมได้ หรือจะเชื่อและเสกเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งโลก ให้คล้อยตามความเชื่อเสกของเราก็ได้เช่นกัน เชื่อว่าโลกกลม หรือจะเชื่อว่าโลกแบน จิตใต้สำนึกแห่งจิตพระเจ้าที่มีกำลังถึง 97% จะค่อยๆดึงผู้คนที่เชื่อเหมือนกันเข้ามาในมิติควอนตัมของเรา และจะค่อยๆเสกสร้างหลักฐานให้มาสนับสนุนความเชื่อ และเสกของเราให้อย่างเป็นระบบแนบเนียนกลมกลืน และน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น จนคนทั้งโลกเชื่อตามจิตเราแบบไม่รู้ตัวกันเลย และการเปลี่ยนโลกมิติที่3ไปสู่มิติที่5ก็จะกลมกลืนเปลี่ยนแบบไม่รู้สึกตัวเช่นนี้เช่นกัน มโนมยรูปัง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดแต่จิตคิดเสกสร้าง เชื่อสิ่งใดเสกสิ่งนั้น หากเราเชื่อเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์มายาทั้งโลก ก็จะเกิดข้อมูลเรื่องราวมากมาย มาสนับสนุนความเชื่อใหม่ในมิติของเราให้เอง ว้าว มันง่ายเกินไปไหม มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เสียจริง หากใครรู้ความลับสวรรค์ข้อนี้ และกำลังแห่งการเสกก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เราใช้จิตอะไรลงไปเชื่อและเสกล่ะ จิตคนสามดียังเชื่อว่าฉันเป็นคนเท่ากับกำลังเสกก็ได้แค่คนหรือเสกหาอยู่หากินไปวันๆ จิตบุญมิติสี่ จิตเชื่อว่าฉันเป็นคนบุญเทวดานางฟ้า เท่ากับ กำลังเสกก็ได้สวรรค์วิมานหลังใหญ่ให้สมดั่งใจในตอนตาย จิตพุทธะมิติที่5จิตเสก เชื่อในระดับฉันเป็นพุทธะฉันเป็นพระเจ้า I am God I am love I am light I know ฉันนี่แหละคือผู้กำกับผู้เขียนบทชะตาของฉันและโลกเอง กำลังก็ยิ่งมหาศาลออกไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด สามารถเปลี่ยนบทจิตต่างดาวมิติสงครามอวกาศให้สงบศึกเลยก็ยังได้ หรือเรายังอยู่ในภูมิ หรือเรายังภูมิใจที่แสดงบทเป็นนักรบแห่งแสงช่วยโลกจักรวาลตะลุยอวกาศแปลงกายเป็นพระแม่กาลีใช้ดาบพิฆาตตัดคอฝ่ายมืดให้เลือดกระฉูดแบบตื่นเต้นสนุกสุขสม ให้บังเกิดแก่ความภาคภูมิใจ เพื่อกลบปมด้อยอยากเป็นคนสำคัญให้น่าภูมิใจก็ได้เช่นกัน เราจะเชื่อเสกทั้ง31ภพภูมิในมิติที่4ทั่วทั้งจักรวาลให้บรรลุเข้าอยู่สู่ยุคทองพระศรีอานร่วมกันแบบง่ายๆก็ได้นะ หรือเธอต้องการเล่นใหญ่ก็ได้เช่นกัน เธอเป็นพระเจ้านี่ เสกและเล่นได้เลย เอาแค่เชื่อแบบระดับคนบุญก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ดังเช่น เชื่อพระพุทธเจ้าอยู่อินเดีย เชื่อพระพุทธเจ้าเกิดไทยสุวรรณภูมิ เท่ากับ ก็จะเกิดการขุดพบใหม่ๆประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ 1,500 ถึง 1,700 ปี ประวัติศาสตร์บ้านเชียง 5,000 ปีจังหวัดอุดร มันบ่งบอกว่าบรรพบุรุษของเราอยู่ที่นี่มานานเทียบเท่าประวัติศาสตร์หลักๆของโลกได้เลย ทั้งจีนอินเดียซูเมเรียนอียิปต์ และประวัติศาสตร์อินเดียได้จารึกบ่งบอกว่ามีอารยธรรมสุวรรณภูมิ ไหลเข้าสู่อินเดียตะวันออกเมื่อ 3,800 ปีก่อนพระพุทธเจ้าจะเกิด ดังนั้นหลายกระแสทั้งโลกจิตวิญญาณก็เริ่มบอกกล่าวเล่าความถึงสมมติฐานความเชื่อนี้ให้ดูหนักแน่นมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เรา ค่อยๆเชื่อจะค่อยๆเกิด สร้างแรงกระเพื่อมของการเปลี่ยนบทละครโลกใหม่ จะเกิดการขุดพบสิ่งใหม่ความเชื่อใหม่ ให้มาสนับสนุนจิตเชื่อในมิติควอนตัมที่เราไปเรื่อยๆ เราเชื่อมากเชื่อน้อยก็เสกเรื่องราวให้เป็นเช่นนั้น ดังประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็มีหลายมิติควอนตัมที่ทับซ้อนกันอยู่ จิตมวลรวมไทยเชื่อว่าตนเองเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอังกฤษพม่า บทละครนั้นก็ยังเล่นอยู่มีอยู่ณจิตปัจจุบันแต่เป็นอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับเรื่องราวกันไว้เท่านั้นเอง แม้เรามองไม่เห็นอากาศมิติ ก็ใช่ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีจริง และจิตมวลรวมของคนไทยที่มุ่งมั่นอยากเป็นเอกราช เราจึงได้เจอประสบการณ์ดั่งโลกปัจจุบันแห่งความเป็นเสรีถึงทุกวันนี้ แต่อย่าลืมว่าในอีกมิติอื่นๆประเทศไทยอาจกำลังพูดภาษาฝรั่งเศสอยู่ก็เป็นได้ หลายคนตีความผิดไปว่า ก็เราเป็นก๊อด ลงมาเรียนรู้เราอยากเล่นบทละครอะไรดีล่ะก็แค่เชื่อสิ เราสามารถเล่นได้ทุกบทบวกลบคูณหารเป็นคนบุญบาปได้สารพัด ทุกอย่างเป็นเพียงบทละครของพระเจ้าผิดถูกมันไม่มีอยู่จริงๆหรอก โปรดอย่าลืม แต่มันมีนรกในใจตนที่คอยเสกสร้างดินแดนนรกที่จับต้องได้อยู่นะ อย่าเผลอล่ะ และเราก็ต้องยอมรับ ผลของกฎแห่งกรรมด้วยนะซึ่งเป็นกฎของมหาลัยโลก ไม่ใช่จะเชื่อแค่ว่า ฉันคือพระเจ้าไม่ต้องกลัวบาปบุญผิดถูกก็ได้ แม้จะไม่มีนรกจริงๆก็เถอะ แต่นรกในใจก็จะเสกสร้างเรื่องราวนรกในชีวิตรายวันและภพนรก31ภพให้เกิดดินแดนมีกระทะทองแดงให้จับต้องได้ ร้อนเหมือนของจริงเลยล่ะ ฉันอยากเล่นบทแบบไร้คุณธรรมรองรับจะผิดลูกผิดเมียทำคนเดือดร้อนยืมเงินโกงชาวบ้านแล้วไม่คืน อยากเล่นบทปล้นฆ่าข่มขืนแล้วคิดว่า แค่เราไม่เชื่อว่านรกมีจริงก็จะพ้นไปได้หรอกนะ อะไรบังตาบังจิตให้เธอคิดตื้นๆเช่นนี้ ก็เธออยากเล่นบทหลงละเลงในการติดความรู้มากจนเลยจิตมโนธรรมสามัญสำนึกอย่างไรล่ะ กลับมาเข้าเรื่องการเชื่อและเสกอีกครั้ง เมื่อจิตต่างดาวที่บรรลุไปแล้วจากจักรวาลพุทธเกษตรอื่น ลงมาแผ่แสงให้กับโลกเพื่อเปลี่ยนโลกยุคเก่าสู่โลกยุคใหม่ยุคทองมิติที่5เมื่อนั้น3โลก3ภพ31ภพภูมิ จะบรรลุคืนกลับสู่ยุคพระศรีอานร่วมกัน จะไม่มีนรกสวรรค์จิตทวีอีกเลย จิตต่างดาวชั้นสูงจึงต้องนำเรื่องราวใบประดู่ป่านอกกำมือมาให้เรารับรู้ เพื่อเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนมุมมองชีวิตของโลกเก่าที่เราเชื่อว่าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดา มาเป็นเชื่อมั่นลงใจเป็นจิตพุทธะพระเจ้า I am God ให้ได้ ยิ่งจิตมวลรวมของโลกเชื่อไปในเส้นทางไหนมากยิ่งขึ้น เชื่อจึงเสกพลังจากจิตใต้สำนึกที่มีพลังของพระเจ้า 97% ก็จะสำแดงผลเคลื่อนย้ายประวัติศาสตร์ เคลื่อนย้ายโลกมิติที่3สู่มิติที่5นี้ได้ ทำไมจิตเสกยกระดับจิตเราเพียงคนเดียว สามารถช่วยให้ทุกคนทั้งโลกเปลี่ยนตามเราได้ ก็เพราะ เราเกิดมาในโลกนี้เพียงหนึ่งคน หนึ่งโลก มี 8,000 ล้านคน ก็มี 8,000 ล้านโลกที่ทับซ้อนเป็นบทละครที่หลากหลาย และทุกคนต่างมีตัวตนหลากหลายเป็นแสนล้านมิติอยู่แล้ว เมื่อเริ่มจากจิตเราเชื่อและเสกและยกระดับจิต คนอื่นสูงต่างจากสิ่งอื่นได้ เหตุการณ์ผู้คนสถานที่ผู้คน มิติต่างๆจะเปลี่ยนไปตามจิตแห่งคลื่นศีลเสมอกัน ดังนั้นหากเราต้องการกอบกู้ช่วยโลกและจักรวาลเป็นยุคทองแห่งดอกบัวบานหลักๆเปลี่ยนและยกคลื่นสั่นสะเทือนจากคลื่นจากจิตภายใน ที่สุขละเอียดสู่จิตปิติวิมุตติได้ในทุกวันให้ได้ก่อน คนทั้งโลกและจักรวาลจะเปลี่ยนตามจิตเราได้เอง เมื่อเชื่อจริงๆเราจึงกระทำอย่างที่เป็นทั้งคิด พูดกระทำตรีเอกานุภาพก็จะเร่งการเสก และการจะเข้าสู่ยุคทองพระศรีอานได้จริงทำเพียง3อย่างง่ายๆใจแสง แจ้งอริยสัจสี่เป็นคนโลกสวยมองบวก สุขทุกเหตุการณ์ที่ไม่เดือดร้อนใคร กายแสง ละทานเนื้อสัตว์เปลี่ยนกายถ่านคาร์บอนเป็นกายแสงเจมังวีแกนเป็นเพียงกุศโลบายเพื่อให้เราเข้าถึงบารมี30ทัศแห่งการเสกได้จริง ลงใจเป็นแสง ลงใจตัดสินใจเลิกเป็นปุถุชนคนธรรมดาได้แล้ว เชื่อมั่นในการเป็นพุทธะพระเจ้า I am God ได้เมื่อไหร่ มิติ5จึงเคลื่อนเข้ามาเสมอจิตพระเจ้าในกายได้ สรุป เราอยากให้โลกพระศรีอานเกิดขึ้นณจิตปัจจุบัน ก็จงเป็นจิตเมตตากรุณาดั่งพระศรีอานองค์น้อยๆก่อน แล้วผู้คนทั้งโลก ประวัติศาสตร์สมมุติฐานใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมาสมทบความน่าจะเป็นให้เป็นไปได้จริงตามที่เธอหวัง เธออยากเขียนบทโลกของเธออย่างไรดีล่ะ เปลี่ยนทั้งร่างกายจิตใจเหตุการณ์สุขภาพผู้คนทั้งโลกตามจิตเธอก็ง่ายๆเพียงแจ้งจิตในคำว่า มโนมยรูปัง ทุกสิ่งก็จะสมปรารถนาทุกๆประการเช่นนี้เอ่ย บทความโดยนพอัศวะ